ในวันพรุ่งนี้ ครับในขณะที่ท่านร่วมชุมนุมนั้น นะครับทางอสม.ก็มากระซิบขอร้องว่า ขอความกรุณาท่านได้สวมแมสสวมผ้าอนามัยปิดจมูกไว้ ครับ ขอบคุณคุณครู ขออนุโมทนาร่วมกับคุณครูอุมาพรรังสีวุฒาพรนะครับ ครับพี่น้องที่มาร่วมกันตัดผมให้นาคนั้น ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปฉีดอื่นบ้างนะครับ บุญกุศลจะได้ร่วมกันเยอะๆมากๆนะครับ นี่แหละครับ บวชนาคสามัคคีถือว่า ไม่วุ่นวายขั้นตอนนะครับ ทางวัดจัดให้ นะครับทางวัดเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความประสงค์ อยากจะบรรพชาอุปสมบทนะครับ ไม่ต้องไปเตรียมงานให้ยุ่งยากนะครับเตรียมตัวอย่างเดียว แล้วก็เงินทุนอีกเล็กน้อยนะครับมาร่วมกับทางวัด แล้วเราก็จัดเป็นนาคสามัคคี ถือว่าลดความวุ่นวายยุ่งยากในการจัดงานนะครับ จัดงานแต่ละครั้งนั้นสมัยนี้ถ้าท่านนะครับแต่ปัจจุบันนี้ วิถีชีวิตวิถีการดำรงชีวิตของคนเรานั้น เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปแล้วนะครับ ต่างคนก็ต่างมีภารกิจการงาน